สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องอสมทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีข่าวมาฝากพี่น้องอสมนะคะ หลังจากที่ธกสจับมือกับฌาปนกิจอสม ช่วยอสมกู้เงินฌาปนกิจล่วงหน้าได้ เพื่อนำมาใช้จ่ายก่อนผ่านการกู้จากธกสในอัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งจะเป็นเงินกู้ที่นำไปต่อยอดและยกระดับคุณภาพชีวิตของอสมนั้น นายกสมาคมฌาปนกิจอสมเผย เงื่อนไขกู้เงินอสม หนึ่งแสนบาท จ่ายดอกเบี้ยต่ำแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านธกส ย้ำต้องเป็นสมาชิกชกสเท่านั้นถึงกู้ได้ ไม่เห็นด้วยถ้ากู้แล้วใช้จ่ายไม่เกิดประโยชน์ ขออสมคิดให้ดี เพราะทั้งหมดที่กู้ไปต้องชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ย ไม่ใช่เงินได้มาฟรี ล่าสุด นายแพทย์ณัฐวุฒิ ประเสริฐศิริพงษ์ นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ชกส อสม ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า สมาคมฌาปนกิจอสมก่อตั้งโดยอสมทั้งประเทศ ซึ่งได้มีการตกลงร่วมมือกัน เพื่อต้องการช่วยเหลืออสมที่เสียชีวิต เพื่อให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังไม่ลำบาก ทั้งนี้ตกลงกันว่า ถ้าอสมท่านใดเสียชีวิต เราจะพยายามระดมเงินให้ได้ศพละไม่เกิน ห้าแสน บาท ปัจจุบันเรามีสมาชิกประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน รวมคู่สมรส ซึ่งมีการหักเงิน สี่สิบ สตางค์ต่อศพ ฉะนั้น อสมก็จะถูกหักค่าป่วยการประมาณ สี่ร้อย บาทต่อเดือน เพื่อเอาไปให้ทายาทผู้เสียชีวิต ดังนั้นจะเห็นว่าสมาคมไม่ได้หักเงินล่วงหน้า เราจึงไม่มีเงินเหลือที่จะเป็นกองทุน ในส่วนของเงินกู้ นโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เป็นการกู้ตรงกับธกส ไม่ได้กู้กับกองทุนฌาปนกิจ เพราะเราเอาไว้ช่วยเหลือเฉพาะอสมที่เสียชีวิต และค่าใช้จ่ายของทายาทในการจัดงานศพ ตลอดทั้งถ้าเงินเหลือทายาทจะได้ใช้ ซึ่ง ห้าแสน บาทต่อครอบครัวก็ถือว่าเยอะสำหรับคนต่างจังหวัด นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าว เมื่อถามว่าที่ผ่านมากองทุนชกสอสมในแต่ละปีได้มีการนำมาใช้อะไรบ้าง ผู้ใช้กี่ราย นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน ซึ่งต้องเรียนว่าเงินสมาคมที่เราหักจากอสมนั้น เพื่อเอาไปให้ทายาทอสม.ที่เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเงินหักเพื่อไปทำอย่างอื่นเลย ซึ่งคำว่ากองทุนอสม.จริงๆแล้ว คือเมื่ออสม.เสียชีวิต เราก็หักจากสมาชิกทุกคน คนละ สี่สิบ สตางค์ต่อศพ ถ้าพันศพก็ตกคนละ สี่ร้อย บาท แล้วเราก็เอาไปโอนต่อให้กับทายาทได้ประมาณคนละ ห้าแสน กว่าบาท ซึ่งไม่มีการเอาไปทำอย่างอื่น เมื่อถามว่ามองว่าจะทำให้อสม.เป็นหนี้มากขึ้น หรือจะตอบโจทย์เพื่อนำเงินมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น อาทิ พัฒนาอาชีพ การเงินอะไรบ้าง นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า ตรงนี้เราก็ห่วง เพราะฉะนั้นจึงต้องคุยกับชมรมอสม.แห่งประเทศไทย ให้ช่วยคัดกรองอสม.ที่จำเป็นต้องกู้เงิน เพราะคิดว่าเงินกู้นั้นถ้าได้กับคนที่จำเป็นก็จะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าได้กับคนที่ไม่จำเป็นก็เป็นการสร้างภาระหนี้ ฉะนั้นเราจึงได้ทำความเข้าใจกับอสม.ว่าถ้ากู้มาแล้วทำให้เกิดประโยชน์ จะเป็นโอกาสของอสม.ที่จะได้พัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น การเอาไปลงทุนปิดหนี้นอกระบบ ขณะนี้เราก็พยายามให้ประธานจังหวัด ประธานอำเภอ โดยให้ศูนย์ประสานงานของสมาคมที่อยู่ระดับจังหวัดเป็นผู้คัดกรองอสม.ที่จะมากู้เงิน ในขณะเดียวกัน อสม.ก็จะต้องมีคุณสมบัติเข้าหลักเกณฑ์ที่ทางธนาคารจะต้องให้กู้ด้วย ถ้ามีหนี้มาก่อนธนาคารคงไม่ให้กู้ นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าว เมื่อถามต่อว่าขั้นตอนหรือหลักเกณฑ์ในการขอกู้เงินมีอะไรบ้าง นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม เรื่องนโยบายเงินกู้นั้น ธกส.ก็มองว่าถ้าให้อสม.กู้โดยตรง โดยไม่มีอะไรเป็นหลักยึด ธนาคารก็มีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะมีอสม.ท่านใดบ้างที่สามารถจะจ่ายเงินกู้คืนได้ จึงต้องมาร่วมมือกับสมาคมฌาปนกิจอสม.โดยทางสมาคมจะเป็นผู้ให้ข้อมูลกับทางธกส.ว่า อสม.คนไหนบ้างที่เป็นสมาชิก ถ้าคนไหนไม่ได้เป็นสมาชิก ธกส.ก็จะไม่ให้กู้ รวมถึงเรื่องคนค้ำประกัน ก็จะใช้ทายาทที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ เป็นคนค้ำประกัน ความหมายก็คือ ถ้าอสม.ที่เป็นสมาชิกไปกู้เงินแล้วเสียชีวิต ทายาทที่ได้เงินสงเคราะห์ก็ต้องเป็นผู้ไปจ่ายแทน แต่ถ้ากรณีไม่เสียชีวิต อสม.ก็ต้องจ่ายเงินรายเดือน โดยหักจากค่าป่วยการเช่นกัน เมื่อถามว่าจำกัดหนึ่งคนต่อหนึ่งแสนบาท หรือสามารถกู้อย่างไรได้บ้าง นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า ตอนนี้จำกัด เพราะต้องดูว่าค่าป่วยการของอสม.ได้แค่ สองพัน บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเราให้อสม.กู้ไม่จำกัด อสม.จะไม่สามารถจ่ายเงินคืนได้ ซึ่งเราได้ตกลงกับธนาคารว่าให้หักได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เพื่อต้องการให้เหลือ ห้าร้อย บาท ให้อสม.ได้ใช้ในการทำงาน เมื่อถามต่อว่าก่อนหน้านี้ธนาคาร ธกส.เพิ่มวงเงินสินเชื่อให้อสม.กู้สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อรายนั้น อสม.หลายคนไม่เข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับเงินกู้ หนึ่งแสน บาทหรือไม่ นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า เงินกู้ สองหมื่น และ ห้าหมื่น บาทนั้นไม่เกี่ยวกันเพราะอสม.ทุกคนกู้ได้ ถึงแม้ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ตาม เพราะเป็นการกู้ไปส่วนตัว ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางสมาคม แต่กรณีเงินกู้ หนึ่งแสน บาท ต้องเป็นสมาชิกถึงจะสามารถกู้ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมาชิกเคยกู้ ห้าหมื่น บาท หรือ สองหมื่น บาทมาแล้วนั้น ธนาคารจะเอาเงินที่กู้ หนึ่งแสน บาท ไปลบหนี้เก่าก่อน เมื่อถามว่าอยากฝากอะไรกับอสม.ที่กำลังสนใจในเรื่องนี้ นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าวว่า การกู้เงินนั้นถ้ากู้ไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ เกิดมีรายได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ขอฝากพี่น้องอสม.ว่า ไม่ใช่เมื่อธนาคารปล่อยให้มีเงินกู้แล้ว จะถือโอกาสไปกู้มา ซึ่งต้องคิดว่าถ้าเรากู้ไปทำอะไร ซึ่งไม่เห็นด้วยถ้าอสม.กู้แล้วเอาไปใช้จ่ายที่ไม่ก่อประโยชน์ ฉะนั้นอสม.เองต้องคิดให้ดีว่าเรากู้ไปเพื่อทำอะไร ไม่ใช่พอมีโอกาสแล้วทุกคนก็จะใช้สิทธิ์ ทั้งหมดที่กู้ไปเราต้องชำระหนี้พร้อมดอก ไม่ใช่เงินที่ได้มาฟรี ถึงแม้ดอก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะถูก แต่ก็ไม่คุ้มถ้าเราเอามาใช้ไม่เกิดประโยชน์ นายแพทย์ณัฐวุฒิกล่าว เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสม.ทุกท่านนะคะ ขอให้ทำงานจิตอาสาอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชม ขอบคุณพี่น้องอสม.ทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ